สวัสดีค่ะ พบกันกับเซลล์ติ๋วนะคะ ที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะ วันนี้นะคะติ๋วมานะคะ แนะนำรถนะคะ กันที่สาขา สอง ค่ะลูกค้าสำหรับพิกัดร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่เส้นถนนชบสามศูนย์ศูนย์เก้า เส้นสนามกอล์ฟบุรพาทางไปปากร่วมบ่อวินนะคะค่ะ แล้ววันนี้นะคะติ๋วก็จะมาแนะนำนะคะ รถกระบะไทรทันพลัสสี่ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้กันอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ รอบๆตัวคันและก็ภายในห้องโดยสารกันค่ะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะคุณลูกค้าด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีนะคะกันชนด้านท้ายกล้องถอยแม็กไลเนอร์นะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตรงท้ายกระบะนะคะแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวในตัว ค่ะตอนนี้นะคะติ๋วก็มาอยู่นะคะ ภายในห้องโดยสารของไททันตัวนี้นะคะ ภายในนะคะเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ส่วนฟังก์ชันของเขานี่เลยมันก็จะมีปุ่มสตาร์ทให้นะคะกุญแจนะคะ ทั้งหมดจะมีสองดอกด้วยกันนี่ค่ะ อุปกรณ์ครบมากนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอนะคะจะเป็นแบบ ดี วี ดี นะคะ เล่นได้ในตัวเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบเชื่อมต่อบลูทูธ navigator นำทางนะคะ ก็ครบครันนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้กันอยู่นะคะ นี่เลยค่ะแนะนำค่ะ ราคาสุดคุ้มค่านะคะสำหรับไททันตัวนี้นะคะ ปกติราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันที สามหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญสุดๆค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะคะ สนใจนะคะ สอบถามตามที่อยู่ข้างล่างกันได้เลยสำหรับวันนี้ติ๋วต้องขอตัวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ